คุณเคยสัมผัสเกมที่เล่นยากที่สุดในโลกหรือยังครับ ถ้าคุณยังก็ขอแนะนำเกมนี้เลยครับ เพราะมันเล่นยากสุดๆ มันเล่นยากมากที่สุดเลย ภาพก็เงินงานกราฟิก เหมือนเกมเก่าๆ กากๆ ภาพก็กากๆ แต่มันไม่เน้นมันนี่ครับ เน้นกราฟิก เน้นความมันอย่างเดียว ลองดูลองดู ด่านแรกก็นี่คือยากสุดๆแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่ครับ มันยังมีหลายด่าน อ๋อกำด่านแรกก็ไม่รอดละ ต้องจับจังหวะให้ได้ อากำ ทำไงเนี่ย ทำไง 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 อากำ อาจะ อาจะเอ้ย โอ้โห รอด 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 เอากำ โอ้โห จะผ่านยังไงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ด่านแรกนะ มันยังมียากกว่านี้ โอ้โห ผ่านอย่างรวดเร็วอะ สุดยอดนะ สุดยอดอะกะ นะสองก็ยังเป็นขี้ๆ เหมือนเหมือนเยี่ยวๆตดๆอยู่นะฮะ อาจจะกำ โอ้โห กำ ส่วนคนที่อยากเล่นนะ ผมจะต้องทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณแน่นะครับ สำหรับเกมนี้ กำ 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 อากำ กำ กำ อืม นี่ขนาดยังเป็นเป็นเยี่ยวๆ ขี้ๆ ตดๆ อยู่นะเนี่ย ตระกูลของเสีย ชุยอากำ อ๋อ นี่ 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 จับการจังหวะถูกแล้ว อาจจะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ต้องใช้สมอง อาจจะอาจจะโอ้โหอาจจะโอ้โหอากรรม ถ่ายไปกี่นาทีเนี่ยสองนาทีกรรม อาจจะ มาด่านสองยังขี้ขี้เยอะๆตดๆอยู่ นี่ขี้ขี้ ขี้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  เยี่ยวเยี่ยว โอ้โหสุดยอดอะ โอ้ เนี่ยดูดิฮะเดทนะเดทห้าสิบสองแล้วกำ ผ่านแค่สองเองเดทห้าสิบสองแล้วอะ สุดยอดเกมนี้ ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเล่นเกมเก่งก็มาขอเชิญมาเล่นเกมนี้เลย อาจู อาจูอาจู อาจูเออ โอ้โหสุดยอด มาด่านสามแล้ว อยากจะเลิก โอ้โหเมื่อมาด่านสาม อยากจะเลิกเลยอยากจะเลิกทันทีทันใดเลยอยากจะเลิก อยากจะเลิกอ๋อไม่ได้ อยากจะเลิกแต่ก็ไม่ได้เลิก อยากจะเลิกแต่ก็ไม่ได้เลิก กรรม กรรมกรรม กรรมอะจะ ทำไมมันไปไม่รอด เจ้าต้องไปรอดจุงเบย สุดยอดเกมนี้พากันไปเรื่องใหญ่เลย อาจจะ ไม่ได้เหรอ นาน เราต้องจับจังหวะเราโอ้โหเราต้องจับจังหวะ จับจังหวะ เร็วเร็ว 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 อ้าว ลง ไม่ได้ ไม่ทัน ลง ตาย ไปไปเร็ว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 สุดยอดครับเกมนี้สุดยอด อ๋อไม่ไหวละ เกมนี้ไม่ไหวจริงๆแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไมค์กูเปิดยังวะ เออเปิดละ วันนี้สวัสดีครับ คือแม่งจบคลิปแบบสุดยอดอะเอา เล่นให้จบเลยอะนะจะพยายามเล่นให้จบเลยเอาแบบ สุดยอด โอ้ผ่านอะ สุดยอดอะเดี๋ยวฉลองชัยให้อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ อาจจะ เดี๋ยวจะไปหาโหลด Slendy Tubby มาเล่นนะครับเล่นคนเดียวเอาแบบหลอนๆเลย เออจบแล้วจบแล้วไปแล้ว